สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับ คลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าในรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับก็จัดกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 ตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของคุณโจ PK นะครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับเปิดหัวรายการครับด้วยมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินน็อกเอาท์ครั้งที่ 12 ครับไหมสอภูลสวัสดิ์ครับพบกับเจ้าพญาไฟต่อแย้มสวนพิกัด 111 ปอนด์คู่ที่ 2 ครับเป็นมวยรอบพบวันมวยมันพันดุครั้งที่ 6 ครับกิตมณีสวนจากคาเฟ่ครับพบกับคุณสึกเอิร์ธอขวัญเมืองพิกัด 120 ปอนด์คู่ที่ 3 ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเป็นการชิงแชมป์ว่างในรุ่นมินิฟลายเวท 105 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับเพชรเดือดออูดอุดรครับพบกับยอดมณีสวนจากคาเฟ่ในพิกัด 105 ปอนด์คู่ที่ 4 ครับเป็นคู่ปิดท้ายรายการครับลูฟี่ตองพัทลุงครับพบกับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งในพิกัด 116 ปอนด์นะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้ารายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็ขอฝากแฟนหมัดมวยครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าพร้อมนะครับมาดูกันที่คู่ที่ 1 ครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินน็อกเอาท์ครั้งที่ 12 ครับไหมสอภูลสวัสดิ์ครับพบกับเจ้าพญาไฟต่อแย้มสวนในพิกัด 111 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงก่อนครับไหมสอภูลสวัสดิ์ครับ165เซนติเมตร20 ปีจากกรุงเทพมหานครนะครับไหมตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธหนักแรงในก็มีไล่แขนแทงสู้นะเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทแข็งแกร่งเลยนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับสามฟอร์มหลังครับชนะคะแนนเพชรทวีศักดิ์เกียรตินาวีที่เวทีมวยราชดำเนินครับแพ้คะแนนมาเฟืองเกียรติสูงฤทธิ์ที่เวทีมวยราชดำเนินล่าสุดครับชนะแตกยก4ครับตะกุดโทนบอเวียงสะที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเจ้าพญาไฟต่อแย้มสวนครับหรือว่าเจ้าพญาไฟสิทธิ์สุวิทย์เล็กครับ172เซนติเมตรครับ18 ปีจากกาฬสินธุ์นะครับเจ้าพญาไฟตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายเช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นมวยซ้ายสูงยาวเป็นมวยฝีมือนะประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงศอกสับศอกสวนแรงครับมวยฝีมือดีเลยนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยต่อแย้มสวนนะครับสามฟอร์มหลังครับชนะน็อกยก 2 เดชอนันต์วอเวียงสะที่เวทีมวยราชดำเนินครับแพ้น็อกยก 4 บุญชัยสอบุญมิลิตที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองล่าสุดครับชนะคะแนนสิงห์ดำช5พยัคฆ์ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับไม้สอพูลสวัสดิ์นะครับตอนนี้ก็ประเภทมวยซ้ายอาวุธหนักแรงครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดศอกคมนะครับเป็นรุ่นพี่นะครับประเภทซ้ายหนักแรงเลยนะครับสำหรับธนาของไม้นะครับในขณะที่เจ้าพญาไฟนี่ก็ประเภทฝีมือนะครับสูงยาวครับประเภทซ้ายทั้งแถบนะเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายตั้งรับจับทางนะครับรูปร่างช่วงชกได้เปรียบนะครับแต่ว่าไปปลายนี่การยืนระยะไม่ค่อยดีนะสำหรับเจ้าพญาไฟนะครับ ยังมียุบมีแผ่วให้เห็นอยู่นะครับก็จะชกกันในพิกัด 111 ปอนด์เท่ากันครับเป็นมวยรอบนะครับซ้ายเจอซ้ายเลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่รุ่นพี่นะชอบไม้สอพูลสวัสดิ์ครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับต้นๆนี้ดูหนักแรงกว่านะครับท้ายๆก็มีเข่าในนะที่ตอนที่โดนต่อโดนดูว่าหัวจิตหัวใจท้ายๆดูมั่นคงกว่านะครับต้นๆมีลุ้นนับน็อกได้นะครับท้ายๆก็มีเข่าในที่เหนียวแน่นนะครับเบียดไปเบียดมานี่ดูแข็งแกร่งกว่านะครับชอบไม้สอพูลสวัสดิ์นะครับวันนี้จะเอาชนะเจ้าพญาไฟต่อแย้มสวนไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับออกชอบไปที่ไม้สอพูลสวัสดิ์ก่อนนะครับ คู่ที่2ครับเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่6ครับกิตมณีสวนจากคาเฟ่ครับพบกับขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองในพิกัด120 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงก่อนครับกิตมณีสวนจากคาเฟ่ครับ170เซนติเมตร21 ปีจากจังหวัดสตูลนะครับกิตมณีตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวานะประเภทเตะขวาต่อยขวาสายหน้าเตะแม่นเตะแรงครับหมัดศอกคมในก็มีไล่แขนแทงสู้ครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีเลยนะครับซ้อมไปที่ใหญ่เฉยซีฟู้ดจังหวัดตรังนะครับ3ฟอร์มหลังครับแพ้นกยก2สิงห์มณีสุรศักดิ์มนตรีที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองครับแพ้คะแนนเพชรตาเสือสวังเสือที่ราชดำเนินล่าสุดครับแพ้นกยก4ให้กับชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เดสรองที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าเวียเอนนี่มวยไทยครับ170เซนติเมตรครับ17 ปีจากจังหวัดตรังนะครับขุนศึกเอิร์ธตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าอาชีพเลยนะครับประเภทเปิดเกมครับเดินจับเดินตีนะครับขวางหน้าป้ายหน้าขำแทงนะเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ป้ายแรง ซ้อมไปที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับ3ฟอร์มหลังครับแพ้นกยก3 4เพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะครับแล้วก็มาแพ้นกยก2เพชรการทองเกียรติยอดยิ่งที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองล่าสุดครับชนะคะแนนขจรศักดิ์ศรีโอปอนที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองเมื่อวันที่18 มีนาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่6ครับกิตมณีนี่ประเภทฝีมือมวยขวานะแต่ว่าตีนซ้ายหน้านี่เตะได้แม่นได้แรงนะครับแข้งหนักครับหมัดศอกคมหลักเหลี่ยมตัวดีนะครับในขณะที่ขุนศึกเอิร์ธหรือว่าเจ้าเวียนี่ก็ประเภทมวยเข่าดุดันเลยนะครับเปิดเกมเดินบทเดินเบียดเป็นมวยเข่าอาชีพนะครับคนนี้ก็วัดกันที่นอกกับในนะฝีมือนี่อยู่ที่กิตมณีครับประเภทมวยเข่าดุดันท้ายๆเนี่ยก็ต้องที่เจ้าขุนศึกเอิร์ธนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองครับต้นๆนี่อาจจะอึดอัดหน่อยนะแต่ว่าท้ายๆนะครับทีต่อทีดูว่าเข่าในของเจ้าขุนศึกเอิร์ธเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับมีลูกตือมีลูกขยันดีนะครับต้นๆก็บล็อกหมัดบล็อกศอกให้ได้ดีนะครับท้ายๆดูเข่าในดีกว่านะครับชอบขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองครับต้นๆอึดอัดหน่อยนะครับท้ายๆมีเข่าในที่ดีกว่านะครับท้ายๆการระยะดูมั่นคงกว่าครับวันนี้จะเอาชนะกิตมณีสวนจากคาเฟ่ไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการนะครับออกชอบไปที่ขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองก่อนนะครับ คู่ที่3ครับคู่เอกนำรายการครับเป็นการชิงแชมป์ว่างในรุ่นมินิฟลายเวท105 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับเพชรเดือดออุดอุดรครับพบกับยอดมณีสวนจากคาเฟ่ในพิกัด105 ปอนด์นะครับมาดูมุมแดงกันก่อนครับเพชรเดือดออุดอุดรครับหรือว่าเจ้าเพชรเดือด VK เขาใหญ่นะครับหรือว่าเพชรเดือดต่อไผ่โรดครับ 166 เซนติเมตร 20 ปีจากจังหวัดชัยภูมินะครับเพชรเดือดตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องครับประเภทเตะขวาต่อยขวาเตะต่อยแรงนะวงในปั้มตีเหนียวแน่นครับประเภทฝีมือได้เข่าได้นะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับซ้อมไปที่ PK แสนชัยนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะน็อกยก1ตีเล็กอาจศึกมวยไทยที่จังหวัดชัยภูมิครับชนะคะแนนเหนือธรณีพุทธประชาชื่นที่เวทีมวยราชดำเนินล่าสุดครับชนะคะแนนยอดมณีสวนจากคาเฟ่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นยอดมณีสวนจากคาเฟ่ครับ164 เซนติเมตร30 ปีจากจังหวัดสตูลนะครับ ยอดมณีตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทขวาคอล็อกคอปั้มรัดมัดตีวงในเหนียวแน่นเลยนะครับซ้อมมาที่ใหญ่เชยซีฟู้ดจังหวัดตรังนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนเคนแจ็คสันมวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับชนะน็อกยก 4-3 ต่อสบุญชัยที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองล่าสุดครับแพ้คะแนนได้กับเพชรเดือดออุดอุดรคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็แก้มือนะล่าสุดนี้ชกกันเดือดมากนะครับพลิกไปพลิกมานะครับช่วงท้ายๆดีก็เป็นฐานะของเจ้าเพชรเดือดนะครับที่พลิกแซงเอาชนะมาได้แบบสนุกเลยนะครับก็ถือว่าชกได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะเลือกยากมากครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับรอบนี้แก้มือกันใหม่นะครับก็เป็นการชิงแชมป์ว่างในรุ่น 105 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับก็ถือว่าคู่คีสูสีนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมยังชอบไปที่มวยที่เคยชนะนะผมชอบเพชรเดือดต่อไพโรจน์ครับอาวุธดูครบเครื่องกว่านะครับเตะขวาต่อยขวามีหมัดมีศอกเสริมนะครับนอกสู้ไม่ได้ก็มีเข่าในนะครับมีจังหวะเร่งมีจังหวะผ่อนนะครับยอดมณีนี่เป็นมวยเข่าล้วนๆนะครับอาวุธดูน้อย ออกในก็ได้นะครับสำหรับมวยคู่นี้นะเพราะว่าล่าสุดนี้ชกกันสนุกมากนะครับชกได้ดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่เพชรเดือดนะครับอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับเดินได้ตั้งรับได้แล้วก็วันนี้เป็นมวยคนจัดด้วยนะครับชกได้ทั้งบูทั้งหมุนครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะยอดมณีสวนจากคาเฟ่ยำเขียนไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่เพชรเดือดออูดอุดรนะครับ คู่ที่4ครับคู่ปิดท้ายรายการครับลูฟี่ตองพัทลุงครับพบกับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งในพิกัด116 ปอนด์นะครับมาดูมุมแดงก่อนครับลูฟี่ตองพัทลุงครับ170 เซนติเมตร24 ปีจากจังหวัดนครพนมนะครับลูฟี่ตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าดุดันนะประเภทเปิดเกมเดินเสียบเดินแทงบูดุดันครับประเภทเตะต่อยแรงอาวุธหนักแรงเลยนะครับแรงปลายแข็งแกร่งนะครับซ้อมมาที่ค่ายมวยแจ็คกี้ยิมนะครับ3ฟอร์มหลังครับแพ้น็อกยก3เพชรชาคิดอินไฟสไตล์ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองครับชนะน็อกยก3เหนือเพชรพุทธประชาชื่นที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองล่าสุดครับชนะคะแนนเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่17 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งครับ175 เซนติเมตร17 ปีจากจังหวัดชุมพรนะครับ เพชรอันดาตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวาสูงยาวครับประเภทเตะขวาต่อยขวาดักเสียบดักแทงสูงยาวเข่าดีครับในมีขวางหน้าป้ายหน้าดันแทงนะครับซ้อมมาที่ค่ายมวยเกียรติยอดยิ่งจังหวัดชุมพรนะครับสามฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนเพชรตวนเปช5พยัคฆ์ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองครับแพ้คะแนนกำปั้นทองช5พยัคฆ์ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองล่าสุดครับแพ้น็อกยก3ให้กับมนัสต่อแยมสวนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่2มีนาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับลูฟี่นี่ก็เป็นรุ่นพี่นะครับเป็นมวยเข่าดุดันนะประเภทเตะต่อยแรงเป็นมวยขวาครับกล้าแลกกล้าสวนรุ่นพี่กระดูกมวยนี้ดีกว่าเยอะเลยนะครับในขณะที่เพชรอันดานี่ก็รุ่นน้องครับสูงยาวนะครับประเภทฝีมือครบเครื่องครับดักเตะดักเสียบดักแทงสูงยาวเข่าดีนะครับช่วงหลังนี่แพ้รวดเลยนะสำหรับทางด้านของเจ้าเพชรอันดานะครับฟอร์มไม่ดีนะครับวันนี้ก็มีโอกาสวัดชั้นทางด้านของลูฟี่เลยนะครับก็จะชกกันในพิกัด116ปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบลูฟี่ตองพัทลุงครับดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยดูดีกว่านะครับทีต่อทีโดนต่อโดนนี่ดูหนักแรงกว่านะครับมีโอกาสถึงนับถึงน็อกเลยนะสำหรับมวยคู่นี้ครับชอบไปที่ลูฟี่นะครับกระดูกมวยเบอร์มวยดีกว่านะครับเบียดไปเบียดมาดูแข็งแกร่งกว่าครับวันนี้จะเอาชนะรุ่นน้องอย่างเจ้าเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งไปได้นะครับสำหรับคู่ปิดท้ายรายการนะครับออกชอบไปที่ลูฟี่ตองพัทลุงนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการเนี่ยผมชอบไปที่ลูฟี่ตองพัทลุงครับดูว่ากระดูกมวยดูดีกว่านะครับทีต่อทีนี่มีอาวุธที่หนักแรงกว่านะครับมีลุ้นนับน็อกนะครับวันนี้จะเอาชนะเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งไปได้นะครับสำหรับชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่ลูฟี่ตองพัทลุงนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยครับประจำวันเสาร์ที่1มิถุนายน 2567 จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 ตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของคุณโจ พีเคครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับวันชกจริงครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับผิดพลาดประการใดในนี้ก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ